ในโอกาสนี้ครับ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านร่วมกันเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณได้กรุณาให้เกียรติกล่าวต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นเกียรติให้กับท่านด้วยค่ะ
เรียนเชิญครับ
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตกราบเรียนท่านคณะผู้บริหาร ของจังหวัดนครพนมตลอดจนท่านผู้มีเกียรติและที่สำคัญพี่น้องชาวนครพนมที่รักและเคารพทุกท่าน อีกส่วนหนึ่งนะครับท่านผู้มีเกียรติที่รับฟังรับชมนะครับอยู่ผ่านทางเพจ Facebook ต่างๆนะครับต้องขออนุญาตนำเรียนว่า เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความงดงาม ในความทรงจำแห่ง ดี เอ็น เอ นครพนม คืนนี้ อากาศเย็นมากเราอยู่พื้นที่บริเวณริมแม่น้ำโขงนะครับก็ต้องกราบขอบคุณ ในส่วนของ